ชาวราศีพิจิกครับกับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนแรกนะครับหนึ่งถึงสิบหกนะครับเมษายนเลยนะครับใกล้แล้วนะฮะ เรื่องแรกครับคือเรื่องของการงานก่อนนะครับ ว่าไปฮะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มันเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของติดต่อคน แล้วก็งานหลากหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมๆกัน งานเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาต่อรองงานเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องสำคัญ งานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องยากๆจะง่ายงานเกี่ยวข้องเรื่องของการทำงานเชิงรุกในสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษก็มาได้ทำนะครับเรียกว่าจังหวะดาวมันดีนะครับทีนี้เราดูอย่างครับเพื่อนๆครับอะไรที่ทำครับในช่วงนี้มันมีดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงนะครับมีคนขอให้ช่วยแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จนี่ว่าไป ดาวภารกิจต่างๆสนุกนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะว่า ทำแล้วสำเร็จ แต่มันมีเรื่องยุ่งๆนะฮะดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวราหูแบบนี้ คืออาจจะมีคนพูดไม่เป็นคำพูดนะฮะ พูดอย่างทำอย่างหรือพูดแล้วก็ไม่ทำตามที่พูดนะครับ หรือมีการหลุดตกหล่นคนเข้าใจผิดนะฮะฉะนั้นเหมือนกับว่า เรามนุษย์ทำงานนะนะฮะมันก็ต้องมีคน เข้าใจถูกบ้างเข้าใจผิดบ้างนะฮะแต่ถ้าไม่ทำเลยเลยเนี่ย บางทีมันก็ไม่มีเรื่องปัญหาเท่าคนทำงานนะครับฉะนั้นคนพิจิก ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ครับภารกิจหลากหลายอย่างทำแล้วสำเร็จลุล่วงด้วยดี ผลลัพธ์ต่างๆน่าพอใจ มีดวงการเดินทางนะเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจ จะเดินทางไปไหนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครเนี่ยฮะก็ประสบความสำเร็จมีความสุขนะครับความสำเร็จการแก้ปัญหาเจรจาต่างๆนานาถือว่ามีโอกาสเข้ามานะครับทีนี้ถ้าเราดูอย่างนะครับในช่วงนี้บางทีเพื่อนๆ ต้องนึกอย่างหนึ่งว่า มันมีคนแบบเข้าใจเรากับไม่เข้าใจเรานะฮะคนไม่เข้าใจเราช่วงนี้เขาจะออกตัวแรง อาจจะพูดไม่ดีกลั่นแกล้งรังแกเอาอะไรไปพูดในทางที่ไม่ดีในหรือว่าไปเป่าไปเผานะอะไรช่วงนี้ระวังเรื่องคนนะฮะโอเคนะครับภาพรวมไม่ได้เสียหายผมดูผลงานว่ามันดี แต่มันจะมีคนอิจฉาริษยาหรือว่าคน ไม่เข้าใจเรานะหรือเข้าใจผิดนะครับโอเคฮะสุขภาพร่างกายร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านในวัยซอครับจุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะฉะนั้น ช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกายหน่อยนะฮะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มันมีดวงแบบใช้ร่างกายเยอะ น้อยก็ผ่อนน้อยนะครับมันก็ทำให้ป่วยไม่สบายได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมา ดวงเกี่ยวกับการเงินค่าใช้จ่ายโอ้โหมา มารัวๆนะครับในรอบ ตั้งแต่ปีใหม่มานะฮะก็คงจะเป็นวงรอบของเมษานี่แหละ ที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะฮะ ค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเที่ยวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการ ไปไหนมาไหนในที่ที่เราอยากไปหรือค่าใช้จ่ายอะไรปุบปับฉับพลันโอ้โห มาเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ช่วงนี้เข้ามาเยอะนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาวถ้าใครช่วงนี้มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจนะครับมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอนะฮะให้ให้รู้ก่อนว่า เรื่องของเงินทองหรือการหมุนเงิน และจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เป็นการจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้ซื้อของถูกใจซื้อของแล้วคุ้มค่าหมุนเงินได้ทันเวลาแก้ปัญหาสำเร็จ อะไรที่คิดหวังตั้งใจจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะคือ จังหวะดาวมันมาลักษณะแบบนี้นะครับ มันมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสด ช่วงนี้ดวงเด่นคือชอบใครให้คุยนะฮะมันมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องของที่เราชอบได้ครับมันมีโอกาส ที่เกี่ยวพันกับเรื่องความรักนะฮะในมุมที่ดีนะแต่ว่าคนที่มีคู่แฟนแล้วในช่วงนี้นะครับ ดาวดวงแฟนก็เสริมแล้วแหละนะฮะก็คุยสบายใจได้ แต่ว่าช่วงนี้ที่สิ่งที่ต้องระวังเรื่องความรักนะครับคือ ระวังเหมือนกับไม่ดังใจนะครับบางทีการคุยสบายใจ แต่ เราต้องการให้ทำให้แฟนทำอะไรได้มากกว่านี้ นะครับ อยากให้ช่วยได้มากกว่านี้อยากจะ ปรึกษาอะไรได้มากกว่านี้อยากให้เขาทำอะไรมากกว่านี้อยากให้เขาคิด อย่างที่เราต้องการได้มากกว่านี้นะฮะบางอย่าง มาตรฐาน อาจจะไม่ถึงดั่งใจที่เราต้องการนะครับไม่เป็นไรฮะเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ช่วงนี้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มุมดาว ที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือคน มันจะมีคน หรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามานะครับดังนั้นช่วงนี้ safe safe ความรู้สึกเราด้วยนะฮะคนโสดต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับโอเคนะครับนี่ภาพรวมหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าดูในท่านณจุดเนี้ย ดวงมันไปกลายเป็นว่ามันไปเด่นเรื่องงานและการเดินทางแล้วก็การหมุนเงินในสิ่งที่เราต้องการ ดวงความรักอาจจะต้อง ลดมาตรฐานลงนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะฮะเพียงแต่ว่า บางอย่างเราอยากให้แฟนเราทำอะไรมากกว่านี้นะโอเคเวลานี้ฮะ ก็อยู่กันไปนะฮะบางเดือนก็ดีบางเดือนก็ drop ๆลงบ้างนะครับ ต่อมาเรื่องของแต่สุขภาพร่างกายอย่างที่บอกว่าใช้ร่างกายเยอะฉะนั้นนอนให้พอนะครับ แล้วก็ถ้าเดินทางไปไหนเตรียม ยุงยาสารพันด้วยนะฮะ มุมดาวแต่ถ้าใครอยู่ในวัยสวระวังโรคประจำตัวนะครับช่วงนี้รบกวนเหลือเกิน แล้วก็หรือว่าโรคประจำตัวเคยเป็นความดันไมเกรนเบาหวานหรือว่าน้ำหนักตัวเพิ่มต้องระวังนะครับ มุมดาวที่เกี่ยวพัน กับเรื่องของคนนะช่วงนี้จะ มีคนวานให้ช่วยนะฮะจะเป็นเรื่องช่วยเรื่องเงินหรือช่วยเรื่องอะไรก็ตามก็จะมีเรื่องนี้ฉันก็ให้เตรียมความพร้อมถ้าไม่พร้อมก็หรือไม่มีก็ต้องคุยกันนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับ มันมีดาววาจาเด่น เผื่อว่าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่ต้องคุยต้องเคลียร์ต้องแก้ ต้องจัดการช่วงนี้วาจาเด่นก็พูดคุยด้วยตัวเองสำเร็จนะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศช่วงนี้ดวงเด่น มีเรื่องที่แบบร้อนใจไม่สบายใจเคลียร์ได้หมด มีดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนเมตตา มีงานใหม่ๆเข้ามานะฮะดาวพระเกตุโคจรหยุดแปลงการงาน มีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราชื่นใจนะฮะ แล้วก็จังหวะดาวในช่วงนี้ มันมีอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมนึกถึงนะว่าเออช่วงนี้ถ้าใคร จำเป็น ที่จะต้องหาเงินหรือหารายได้พิเศษ มันมีเงินเข้านะครับฉะนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศให้สบายใจได้ว่า เรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจเคลียร์แก้ได้หมดอย่างไวนะครับ เลขมงคลครับมีดังนี้ฮะ แปดเจ็ด หกสี่เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขห้า สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีน้ำเงินนะครับมีสีเขียวนะฮะ มีสีดำนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีชมพู ส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีส้มนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวัน อาทิตย์นะฮะวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์วันที่ติดขัดคือวันอังคาร ต่อมาเรื่องของการทำบุญ มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับคนชรา คนพิการทำบุญเกี่ยวกับเด็ก และการช่วยเหลือชีวิตคนหรือสัตว์นะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาที่ยากๆจะง่าย มุมดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกโดยสุดท้ายหรือว่าท้ายสุด จะทำได้ดีนะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ป่วนๆหน่อย บางทีมีบริวารเพิ่มนะครับหรือมีคน หรืออาจจะไปช่วยเหลือ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือจำเป็นต้องช่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งกำลังในการช่วยเหลือดูแลก็มีก็ก็สามารถทำได้นะครับ ชวดาวช่วงนี้มีเกณฑ์การไปเที่ยวนะครับเด่นๆเลยนะ การเดินทางนะครับอันนี้ชัดเจนมากจะเดินทางใกล้ๆเลยก็ตามแต่มีความสุขพิเศษ ในการเดินทางบางคนอาจจะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนหรือไม่ได้ไปมานานแล้วหรือใฝ่ฝันอยากไปนะฮะเออก็ดวงก็เด่นอย่างเงี้ยนะครับ ดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จ แสดงว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องใช้ต้องเคลียร์ต้องแก้ สุดท้ายสามารถแก้เคลียร์ทุกอย่างได้นะครับให้สบายใจตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ ดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดี นี่ผมเพิ่มนะฮะเผื่อว่ามีเรื่องจำเป็นส่วนตัวอะไรที่ไม่ใช่งานหลักหรืองานส่วนตัวมันเป็นเรื่องภารกิจของครอบครัวของอะไรก็ตามช่วงนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเยอะเป็นพิเศษนะฮะแล้วจะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับในช่วงนี้โอ้โหภารกิจหลากหลายอย่างแน่ในช่วงแค่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยฮะแต่โดยรวมมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีแล้วก็มีที่ทำให้เราสบายใจสุขใจ แล้วก็สามารถเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญ แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ ช่วงนี้เป็นเรียกว่าถือว่าดวงดีเป็นพิเศษนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ออกใครที่มีใครที่ยังเรียนอยู่ฮะการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันถือว่าน่าพอใจครับมีเรื่องให้ชื่นใจเรื่องให้สบายใจหรือเรื่องสุขใจนะฮะมีผลต่างๆถือว่าน่าพอใจนะครับมันอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆนิดนึงฮะดาวอังคารโคจรเป็นนิดครับมันก็ เบื่อๆเซ็งๆคำพูดคำจาจะแรง ฉะนั้นระวังคำพูดคำจานิดนึงนะฮะ แล้วก็ใครที่มีบุพการีช่วงนี้ท่านจะแข็งแรงดีนะแต่ว่าระวังนิดนึงก็คือ ช่วงนี้ท่านอาจจะบ่นๆเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของ มีคนใกล้ตัวของท่านอาจจะป่วยไม่สบายหรือมีการสูญเสียนะครับก็คอยอยู่ข้างๆนิดนึงก็ดีนะครับแล้วสุดท้ายครับในช่วงนี้นะ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็เรียกว่าทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ อยู่ใกล้ชิดและมีความสบายใจแปลว่าเรื่องดีๆเกี่ยวกับคนใกล้ตัวส่วนใหญ่ดีมากกว่าไม่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อของถูกใจให้กับคนที่รักหรือซื้อให้กับตัวเองนะฮะ โดยรวมช่วงเดือนนี้ หรือครึ่งเดือนแรกเนี่ย มีเรื่องสุขใจสบายใจดีเป็นพิเศษแต่ว่า มันจะยุ่งๆในภารกิจที่ต้องทำหลากหลายอย่างนะครับโอเคครับขอให้โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ